สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็จะมารำกันนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ รำถวายนะคะ รำถวายปู่ นางรำที่เราได้ เตรียมแล้วก็ซักซ้อมกันแล้วพร้อมไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ มันอยู่ที่ศรัทธาค่ะ เราแค่ เราแค่ต้องการ ศรัทธา ค่ะ มั่นใจว่าทุกท่านที่มาวันนี้น่าจะมีศรัทธานะคะ น่าจะมีศรัทธาต่อปู่น่าจะมีศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณลานลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ
กล้อง
พร้อมพร้อมพร้อมไม่เป็นไรนะคะทุกคนขอให้
เก็บก่อนกล้อง
ส่งใจนะคะอธิษฐานจิต
หันหันกล้องมาทางนี้
อธิษฐานจิต
ย่านี้
อ๋อเชิญเชิญค่ะขอขอเชิญทุกคนส่งใจอธิษฐานจิตนะคะ อ่า รำถวายปู่นะคะ ใช้จิตตั้งมั่นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ ลุงพล ถวายเครื่องสักการะเสร็จนะคะเราจะมีการเป่าแคนนะคะเป่าแคนถวายปู่ ไม่ไม่แน่ใจว่ามีผู้ใดได้นำแคนมาถวายปู่บ้างหรือยังแต่ว่า
อ่าขอตรงนี้ดีกว่าจริง ๆ น่าจะออกมาเข้าทางนี้อ่ะพี่พี่ตุ๊กตาเขาเขาจะยาวมานี่
วันนี้เรามีเป่าแคนล้วนๆนะคะถวายปู่
ถ้าถ้าเราหันหน้ากล้องมาใส่นางรำอ่ะ
เพื่อ
มันจะดูดีกว่านะ
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริง ๆนะพี่
เป็นการเปิด เปิดความโชคดี
คือขยับให้หันมาทางนี้อ่าอ่าโอเค
นะคะ เปิดความ เจริญงอกงามให้กับแผ่นดินที่นี่และแผ่นดินไทยนะคะ
เขาจะขยายแถวออกมาใช่ไหม
ระหว่างที่ หมอแคนรำเป่าแคนถวายปู่นะคะให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะ
อยากจะอยู่ข้างหลัง
เท่าที่เราดูเรื่องวัฒนธรรมมาเนี่ยเท่าที่พี่รู้นะคะ เขาบอกว่าฟังนะคะเขาบอกว่า เสียงแคน เปิดโลกได้ทั้งสามโลกนะคะพี่เองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมอยู่ ไม่ว่าจะไปหาครูบาอาจารย์ท่านใด หลวงปู่องค์ใดท่านจะให้พรเสมอว่าแคนเนี่ย เปิดโลกได้ทั้งสามโลกนะคะประตูสวรรค์เปิดได้ ประตูมนุษย์เปิดได้นะคะ ประตูบาดาลเปิดได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาถวายแคนพร้อมกันนะคะระหว่างที่แคนเป่านะคะขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานตัวเองให้มากที่สุดนะคะตั้งจิตตัวเองแล้วก็นั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้เพื่อส่งจิตไปให้สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับเราทุกคนที่มาและกับใครที่ไม่ได้มาก็แล้วแต่นะคะเราแผ่เมตตาให้เขา แล้วทุกสิ่งอย่างในบ้านเราจะดีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
เจ้าก็ต้องมาอยู่ทางนี้
เห็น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 
ขยับอีกได้ไหม
เต็มมาหยะเลย
ขยับอีกได้ไหม
ได้เลย
ถอย เดี๋ยวพัดให้หน่อยพัดให้หน่อย กำลังฮ้อนเลยว่ะโน้นทางโน้นไม่ใช่พี่
ที่ในกองเจ้า บอก ส่องไปทางนั้นบอก อันนี้คือฟ้อน
แจ้งยอดนะครับทั้งหมดประมาณหกสิบเครื่องครับอยู่ที่นี่นะครับผมหกสิบช่องนะครับ
ชื่ออะไรเป็น นี่เราเลย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราช กระทับสู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมโนละแม่นย่อบายผู้ซาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ
ทางเล้ย
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้
ทางเลยเนาะ
ย ยกยกยก ยกยกยก ยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับผู้
อืม
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย
ไม่เรียกหรอ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานใจศีลใจธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ไม่เป็นแล้วนะพี่อ๋อ
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
วันนี้บอก
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ท้าท้าท้า
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
มาโอ
สู้ขึ้นละละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ผ่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อันนี้มันมีลิขสิทธิ์ป่ะ เพลงเนี้ย
ลงไปแล้วไม่ผิดนะเพราะว่าตอน
เพลงนี้เหรออ๋อเพลงนี้เลยใช่ไหม
อ่าตอนเราซ้อมซ้อมอยู่ อืมน้ำมา
อ่ะจบแล้วบอก
ฮ้อนเด้อ เริ่มมัน ฮ้อนแท้ แล้วมันบอก
โยกอีกเทื่อด้วยเอาโยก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  โยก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 อย่างนี้ค่ะลุงพลป้าแตนเชิญค่ะ อ่าอย่างนี้ค่ะพี่อ้อพี่เชิดเชิญค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ
อ่า
ชาแนล นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็บอกห้ามหันตูดให้กล้องจิตชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ
สนใจนางรำไงจิตจิตใจนางรำก็เลยหันหลังให้กล้องเลยอย่างนี้ค่ะจะเรียนว่าอย่างนี้นะคะ
ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพลงที่อ่า ได้รำไปเมื่อสักครู่